สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้หน้าบ้านแม่นะคะ ก็มีดอกสโหนเต็มคลองเลย ดอกสโหนนะคะเนี่ย แอดตุ๊กตาชอบกินขนมดอกสโหนขุยหนู ขุยหนูดอกสโหนตอนนี้ยังไม่เยอะนะคะ เพิ่งจะเริ่มออกนะคะ นี่ที่บ้านก็จะมีรถแม่ค้านะคะเนี่ย รถแม่ค้าขายของชำจะมีของทุกอย่างเลยนะนี่ก็ต้นไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ ต้นคูนนะคะ ต้นมะขาม หน้าบ้านแม่ ต้นมะขาม กับต้นคูน มีต้นนุ่นด้วยนะคะ ต้นนุ่นนี่พี่สาวมาจ่ายกับข้าวนะคะ เนี่ยพี่สาวเดินมาแล้วค่ะ พี่สาวใหญ่นะคะนี่ พี่ยุพินนะคะนี่
นี่ไม่ใช่ดอกขนมไม่ได้บานเช้ามันบานเย็นด้วย
มันบานเย็นใช่ ใกล้จะได้กินขนมดอกสโหนอีกแล้ว มันเพิ่งเริ่มออกนะ มันเพิ่งเริ่มออก มีต้นขี้เหล็กด้วยนะคะเนี่ย ต้นขี้เหล็กมีต้นขี้เหล็ก นี่คือถนนบ้านแอดนะคะ เป็นเหมือนโลกพระจันทร์เนี่ยค่ะ ทำมาหลายสิบปีแล้วยังไม่พัฒนาเลยนะคะ นี่ หน้าบ้านแม่ก็จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆ แม่ชอบปลูกดอกไม้นะคะ นี่ ดอกชวนชมนะคะ ดอกชวนชม อันนี้ก็บรรยากาศบ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์
แม่กับน้องชายนะคะลูกสาวไปไหน
กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ลูกเขยหน้ามือ
สวัสดีค่ะ
หลานแดนอยู่นะคะ เต้นๆ